โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสินเองนะครับวันนี้ก็มาอัดคลิปในช่องพี่เต้เอ็กเซนไฟเออร์เนาะนะครับช่วงนี้พี่เต้ติดธุระนะครับผมเลยมาอัดคลิปแทนนะครับก็อาจจะเห็นผมบ่อยหน่อยอย่าเพิ่งรำคาญกันนะโอเคมาเรามาเลือก map กันเลยดีกว่านะฮะ map ไหนดี map ช่วงนี้อัปเดตแบบใหม่แล้วแบบน่าเล่นมากแบบ Wash ดีกว่าฮะ Wash Wash ที่แปลว่าล้างใช่ไหมเนี่ย เออเลือกสีอะไรดีวะเนี่ยโหคนเยอะผมเลือกสีแดงแล้วกันสีแดงคนน้อยดี <laughs> เออมามามา มาเลยมาเลยตอนนี้เราอยู่สีแดงนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมแป๊บนึงทำเสียงให้เหมือนพี่ขนมรูนะงั้นเราไปเจอกันในเกม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มแล้วนะฮะ step เดิมสไตล์เราทับ shop ซื้อบล็อกมาแล้ว fast bridge ไปตรงกลางเลยนะฮะคือ step นี้ต้องบอกเลยว่าเออซ้อมมาเยอะ <laughs> เราต้องแบบเป็นที่หนึ่งในใต้หล้านะมามา ค่อยๆ fast bridge ไปตรงกลางนะครับผม เออช่วงนี้นะฮะเซิร์ฟอัปเดต Bed Wars ใหม่แบบใหม่เนี่ยผมว่ามันสนุกมากอะ่ะคือแบบเหมือนกับเซิร์ฟเนี่ยคัดมาเฉพาะ map ที่มันน่าเล่นเว้ยคือผมเล่นแล้วแบบ แบบไม่ต้องเลือก map อะ map ไหนก็กดเล่นได้อะเออแต่ก่อนอาจจะมีแบบว่าอ่า map นี้ map นี้มันเฮ้ย map นี้ไม่ค่อยสนุกว่ะ map นี้แบบไม่ค่อยมันอะไรเงี้ยเลยไม่เลือกใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ผมว่ามันอัปเดตใหม่แล้วแบบเลือกแต่ map ดีๆมาผมว่าดีมากตรงเนี้ยเยี่ยมยอดไปเลยนะมาตอนนี้ผมถึงกลางเอ้ยไม่ถึงกลางเออถึงกลางไม่ใช่ถึงกลางถึงกลางแล้วกลับฐานแล้วต้องบอกว่าไงดี ไม่ <laughs> รู้แลกของก่อนนะครับมาได้ของมาเยอะมากๆเลย โอ้โห โอ้โหปึ๊บปึ๊บเลยแล้วกันนี่โอ้โหขอบคุณมาก thank you so much มัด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 เลย ขอบคุณมัดขอบคุณมากๆ โอ้โหกางเกงด้วยเหรอเพื่อน เพื่อนเอาของมาให้เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไม่รู้จะแลกอะไรแล้วฟูฟูจัดบุกเลยไหมล่ะเฮ้ยผมผมได้ของเยอะมากอะทุกคน เออ เออ บล็อกไม่มีซื้อนี่ละกัน บุกเลยไหม ผมอยากได้รองเท้าไอ้นั่นน่ะรองเท้าที่มันไม่ตกอะเนี่ยเออเปลี่ยนรองเท้าแล้วกันเนาะ ใส่ไปก่อน พอจะปะทะแล้วค่อยเปลี่ยนคืนเราต้องมีรองเท้าสองอันเหมือน scope คูณแปดกับคูณสี่นะมี red dot ของคูณแปดไว้ใช้เฮ้ยเอาแล้วใครมาทำทางเราพังเนี่ย บึ้มอุ้ย ตายแล้วไม่เป็นไรเราจะ fast bridge ไปตรงกลางนะฮะ fast bridge แบบต่อบล็อกขึ้นที่สูงด้วยนะเออต้องฝึกให้เป็นทุกรูปแบบ แล้วเราจะเป็นที่หนึ่งในใต้หล้าได้ง่ายๆนะ fast bridge ต่อเลย นะ หลายๆคนบอกว่าต่อบล็อกอย่างนี้ใครๆก็ทำได้ง่ายๆนะผมอยากให้ทุกคนมาลองดูนะครับผม นะมามาลองกันได้นะฮะในเซิร์ฟ เอ็ม ซี ไอ พี เอ็ม ซี เอส อี เค เอส ไอ เอ็น ดอท เน็ต นะฮะใต้ description รู้สึกว่าพี่เต้จะติดไว้ให้นะเออผมว่าผมเล่นเซิร์ฟนี้แล้วถูกใจที่สุดอะ มาแล้วบุกแล้วบุกแล้วบุกแล้ว มาตามหลังมาคนนึงจืบนี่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  ตีนี่ตายหนึ่ง ตายตายตายลูกแคนต้องพูดว่าไงลูกแคนรู้กัน เตียงแตก ยังไงมานี่มานี่ มานี่มานี่จะหนีพี่เหรอน้อง อ้าวเรียบร้อยฆ่าตัวตายฮะสุดยอดสวยน้องสวยสวยน้องสวย เราแลกอะไรอีกดีวะเนี่ยเราค่อนข้างจะฟูนะผมว่า เราบุกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอแลกธนูติดตัวไว้สักอันหนึ่งนะเผื่อมีพวกที่แบบฆ่ายากๆนะ เพราะบางคนเนี่ยมันต้องใช้ธนูฆ่าจริงๆนะไม่งั้นฆ่าไม่ได้นะครับเออเล่นเล่นโหดไง บางทีมันมันอยู่สูงๆไงฮะดาบตีไม่ถึงไป เราบุกต่อเลยโอ้โหเดี๋ยวบล็อกมาเพียบ สวยๆขอบคุณมากครับผม เรามาเจอกันในเซิร์ฟได้นะผมเล่นเซิร์ฟทุกวันเลยนะถ้าใครเจอทักทายได้นะผมไม่ได้หยิ่งนะครับ นะผมชื่อเนี่ย S I N X A O อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูจุดๆเห็นปะ ชื่อนั่นแหละ เออใครเจอก็ทักทายกันได้นะครับ ไม่ได้หยิ่งนะถ้าเกิดไม่ตอบไม่ใช่หยิ่งคือไม่ได้อ่านเฉยๆนะครับ <laughs> เออให้รู้ไว้เลยนะผมไม่ได้หยิ่งจริงๆทักทายกันได้ครับแล้วก็คอมเมนต์อ่ะเวลาใครคอมเมนต์อะไรผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมอ่านด้วยนะกดไลค์ช่องพี่เต้ให้ด้วยนะครับเอออย่าอย่าเพิ่งตายอุ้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 ยเราใส่เกราะอึดมาโอ้โหเพื่อน เพื่อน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 ไม่อย่าเพิ่งตีเราเรามีเวลาเวลาผมโดนตีอ่ะมันจะไม่ค่อยกระเด็นนะเพราะว่าผมใส่รองเท้าเหล็กนะรองเท้าเหล็กมันหนักไง นะไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่ามันตีไม่กระเด็น ถ้าใส่รองเท้าเหล็กนะในเซิร์ฟเนี่ย เป็น trick มั้งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับแต่ผมรู้แล้วผมก็เลยบอกทุกคนนะครับผมมายิงยิงแหลกมันอุตส่าห์หนีเพื่อนนายหนีเราไปไหนจะหนีเราไปไหนแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกสอง อีกหนึ่งตัวแตกมันหนีไม่ได้ <laughs> แตกสามหมดตี้ครับผมโอ้โห เฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิงเราใครยิงเราไม่รู้ไม่รู้ ผมบุกต่อเลยแล้วกันนะบุกอย่างต่อเนื่องเออ มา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  มาแล้วมาแล้ว โอเคโอเค ชิปชิป อ่ะไหนไหนไหนนี่สีเราปะเนี่ย สีเราปะสีแดง เราเราเลือกสีแดงใช่ไหมน่าจะใช่โอ้สีดำมีสุพีมเหรอ ใช่ปะน่าใช่โอ้กดแท็บไม่เจอทีมเราเลยเพราะว่าคนเล่นเซิร์ฟนี้เยอะมาก โอ้เยอะจริงๆนะ มามาต่อเลยเฮ้ยผมมีไอ้นี่ว่า mystery box อะทุกคนมันคือกล่องปริศนานะใครเคยดู MasterChef ก็จะเคยได้ยินนะฮะ mystery box นี่นั่นแหละ ซวยดวงซวย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้หัวใจเลยคือผมบอกเลย mystery box ผมเคยเห็นแค่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียวอะเออเซิร์ฟอื่นแม่งมีแค่ lucky block เต็มที่อะเซิร์ฟนี้แม่งสุดละสุดในรุ่น เบสวอลต้องเซิร์ฟเนี้ยจริง เอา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 ล่วงเพื่อนเราล่วงแล้วก็เราธนูยิงเราไม่ล่วงไม่เป็นไรอย่าอย่าตีเราตกอย่าเอ้ยกระเด็นกระเด็น อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกระเด็นอย่าพึ่งตายอย่าพึ่งตายอุ้ยเกือบตายแล้ว เกือบตายแล้วผมขอกินอาหารก่อนนะครับ โอเครู้สึกมีเพื่อนแทงแล้วนะเดี๋ยวเราตามนะอุ้ยสวยสวยเนี่ยข้อดีของการมีรองเท้าอันเนี้ยคือโดนตีแล้วไม่กระเด็นเนี่ยแหละแต่มันจะกระเด็นบ้างไม่กระเด็นบ้างนะไม่ใช่ไม่กระเด็นทุกดอกนะครับผมแล้วก็จะรับ damage เป็นคูณสองนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดซื้อรองเท้านี้ต้องแบบอ่าซื้อแบบว่าที่มัน enchant ด้วยนะครับเออแบบที่ผมซื้ออะ ไหนวะเตียง อ๋ออ๋อเพื่อนเพื่อนโอเคเพื่อน thank you เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยนายนายนี่ตาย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  ไหนไหนไหนตัวสุดท้ายอยู่ไหนครับนี่นี่นี่ผมว่าอยู่ข้างล่างใช่ปะเมื่อกี้เห็นอยู่ไม่อยู่นะเดี๋ยวเราแลกเข็มทิศมาไล่หาเลยดีกว่านะครับน้องๆนะครับเพื่อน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 พี่ๆน้องๆทุกคน ไหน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 อึ๊บโอ้โหไกลไม่เป็นไรครับเราไปหาได้นะ เรานี่เอ่อน้ำมันเยอะรถแรงไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> พูดทำไมเราไม่เกี่ยวเราพูดทำไมล่ะแล้วผมก็คุยอยู่คนเดียวคลิปหน้าอยากหาคนมาเล่นด้วยใครอยากเล่นกับผมอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะถ้าเกิดผมอ่านแล้วเดี๋ยวผมอาจจะทักไปแบบว่ามาเล่นกันไหมอะไรอย่างนี้นะเออบอกบอกแล้วผมไม่ได้หยิ่งนะเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะหาคนมาเล่นด้วยก็ได้นะครับ นะ เพราะพี่เต้ผมมาช่วยอ่านคลิปไงผมก็เหงาๆก็เลยชวนคนมาเล่นด้วยนะมาใครอยากเล่นด้วยก็เข้าเซิร์ฟมาเลยถ้าผมเจอผมก็จะเอามาเล่นด้วยได้นะ มามามาอุ้ยตายตายตายเรียบร้อยเรียบร้อยยังยังไม่ตายนายนายมานี่เลยมานี่มานี่โอ้โหเรียบร้อยตายฮะ ตายตายเรียบร้อย เรียบร้อยฮะหกนาที ถือว่านานไหมเนี่ยเก่งเฮ้ยขอบคุณมากนี่สุพีมอยู่ทีมเราด้วยนะอ๋อผมเก่งอ๋อเดี๋ยว เออนึกว่าชมเรา เอาอะไรเดียแบบต่อไป อะไรดีทุกคนไอซ์แลนด์แล้วกันผมว่าแบบนี้สนุกนะวันก่อนผมมาเล่นอ่ะมันเพิ่งอัปเดตใหม่เมื่อวานนะแล้วผมมาเล่นวันเนี้ย เออแล้วผมลองเล่นเล่นเมื่อวานไงเพราะว่าผมจะไปซ้อมแข่ง Bed War Challenge ไงฮะเดี๋ยวนี้จะมีการแข่ง Bed War Challenge นะคือเงินรางวัลรวมมูลค่าทั้งหมด สามหมื่น บาทนะทุกคน สามหมื่น บาทนะ ฟังผมดีๆ สามหมื่น บาทนะครับผมคือเยอะมากๆเลยนะใน Bed War นะคือแข่ง Minecraft มูลค่าเงินรางวัลรวม สามหมื่น บาททุกคนคิดดูเกมใหญ่ๆบางเกมที่จัดแข่งขันกันยังไม่ถึงขนาดนี้นะเออนะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนั้นแล้วกันนะฮะบ๊ายบาย ไม่ใช่บ๊ายบายไปเจอกันในเกม let's go สาม สอง หนึ่งครับผมเริ่มเกมเลยสไตล์เดิมฮะทับช็อปซื้อบล็อกฟัดปิดไปตรงกลางเลยนะฮะ มาแล้วฮะมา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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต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 ึ๊บ มามา ปึ๊บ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 เย่ได้อยู่กับพี่ศิลป์เหรอโอ้โหขอบคุณมากแสดงว่า เอฟ ซี เราใช่ไหม เออชื่อผมอ่านว่าศิลป์หล่อนะฮะ น้องๆก็จะ ถามว่าอ่านว่าอะไรนะครับ <laughs> อ่านไม่ออกกันหลายคนนะเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดนายแม่งโคตรเทพเอา obsidian มาอุดเลยผมเจอ เอ่อลูก จี เอ็ม นะฮะ <laughs> ใช้บล็อกโหดมาก ได้เสื้อตัวเออ ตกใจนึกว่าใครฆ่ากันนะ เดี๋ยวผมบุกกลางต่อนะตอนนี้แลก แลกแลกอะไรดี แลกกางเกงอันหนึ่งแล้วก็แลกที่ขุดนะ ที่ขุดแล้วก็ยานะครับไปเฮ้ยเดี๋ยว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 นายนายนายเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเอ้าเพื่อน ไม่มีใครดูเลย มันมาตีเราได้ไง ตีตายตายโอ้โหตายเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราฆ่าได้ไหมเพื่อน เออเรียบร้อยสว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 ย ผมไปไปเก็บของมาก่อน เดี๋ยวขอทองสักอันนึงก่อนนะไปเอาที่ขุดนะโอ้โหรู้สึกตานี้จะเป็นเกมตามนะเดี๋ยวเราเราจะมาดูกันนะว่าตานี้เราจะชนะได้ไหมเพราะว่า รู้สึกว่าเดินเกมไม่ค่อย perfect วิเอ้าอันนี้แย่งเราไปเออช่างมันเถอะไม่เป็นไร ที่จริงเขาอาจจะให้อีกคนก็ได้นะไม่ได้ให้เรา <laughs> เขาไม่ได้ให้เราอยู่แล้วใช่ไหม โอเคสรุปคือเขาไม่ได้แย่งนะครับคือไม่ได้ให้เราอยู่แล้ว <laughs> เศร้าเลย มา ผมบอกเลยว่า pickaxe ผมแรงที่สุดในโลกเดี๋ยวทุกคนก็ดูกันนะฮะว่าแรงจริงเปล่า มันกินยา strength ไง โอ้โหมีมีเอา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  อ่ะอ่ะจะอ่ะอ่ะ อ่ะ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 อ้าว <laughs> บุกกลางมาได้แล้วเก็บ เพชรเพชรสี่ก้อนเพชรสี่เม็ดโอ้มาสองสีเลยเอานี่ก่อนแล้วกัน ว่าไงเพื่อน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  อ่ะอ่ะเดินตกเองนะน่ะนะอ้าวอ้าวอ้าวเอาตายนะเอา เรียบร้อยครับตายตาย ตายหนึ่ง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 ครับผมตายหนึ่ง หมดหมดหมดตี้หมดตี้เลย <laughs> อุ้ยโหดมากกินยา strength ไงฮะมันทำให้เราแข็งแกร่งตีแรงๆนะเดี๋ยวคนจะมองว่าเฮ้ยไอ้นี่โปรตาบดาบแรงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับกินยา strength นะทุกคนสามารถตีแรงขนาดนี้ได้ทุกคนนะครับกินยา strength ไงยาเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับผมกินแล้วมีพลังนะฮะ โอ้เรียบร้อยเดาแล้วว่าจะมีคน <laughs> เออ เรียบร้อย เอาเอาเอา เรียบร้อยดิ มาอย่างเงี้ยอ้อม ตี ตีไม่ต้องรอดไม่ต้องรอดไม่ต้องรอดไม่ต้องแลกของไม่ต้องแลกของอยู่ไหนอยู่ไหนมาเนะมาเนะนานี้อ่ะโดดตายโดดตายเรียบร้อยขอบคุณมาก <laughs> เออคนสุดท้ายอยู่ไหนวะเนี่ย รู้สึกว่าอยู่คนเดียวอยู่ลำพังหว่าเวด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปหาเขาดีกว่านะครับมาเป็นเพลงเลยนะ เออเพลงเก่าไม่ได้ฟังนานแล้วเหมือนกันนะ โอ้สีเหลืองรู้สึกว่าเขาจะไม่ต่อบล็อกมาตรงกลางซะด้วยเดี๋ยวผมจะทำการ fast bridge ไปหาเขาละกันนะเป็นการฝึกตัวเองด้วยนะฮะ ไป fast bridge เลยเราไม่ต้องกลัวของตกนะเห็นปะไม่ต้องกลัวแล้วเราแบบยังไงเราก็ไม่ตกอยู่แล้วนะครับผมเพราะเราฝึกมาดีนะ เออเอ้าไปพูดไม่ทันขาดคำ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือเหลือเหลือคนเดียวไงเหลือคนเดียวเดี๋ยวเราจะมาตีเขานะครับผม มามามาโอ้เมื่อกี้คือที่จริงผมไม่ตกหรอกผมผมไม่กด E ไม่ <laughs> เป็นไรเอ่อแลกเสื้อผ้าไปไปเลย อ่า ดาบอันนี้เลยนะฮะแล้วก็ ทอง โอเค ที่ขุดที่ขุดเตียงด้วยนะ รู้สึกว่ามันเยอะจังเนาะ โอเค อาหารอีกอันหนึ่งอ่ะ ไปบุกเลย ไม่ต้องคิดเยอะนะ ไม่อยากพูดเยอะแล้ว เจ็บคอนะ มาบุกเลยดีกว่า นะครับไป สีเหลืองอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงนู้นเลย ไปไปไป เอาโห เกือบตกหลุมโอ้โหตกไปตายนั่นน่ะ <laughs> ตกไปตายเลยนั่นน่ะ โอ้ย เอ่อ เอา โอเค ไม่ฟาดละ ไม่ฟาดฟาดบิดละ เอา ผมไม่ได้กินยาสเต็งเลยนั่นเนี่ย แต่ว่าเขาไม่มีชุดเกราะไง ก็เลย ยังไงเพื่อน โดดฆ่าตัวตายไปซะ <laughs> ว่าไง ผมใช้มือต่อยเขาดีกว่า หยามหยามหน่อย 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 เรียบร้อย โอ้โห คือแบบ ตานี้ทำไมมันแบบ easy easy นะทุกคน อ้าวมาเกมไม่จบอ่ะ อ๋อ กด เอฟ หนึ่ง อยู่ <laughs> ว่าอยู่ทำไมเกมไม่จบ นะ ทีทีเกมที่สองฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อเกมที่สามกันเลยดีกว่านะ โอเค ผมเข้ามาใน map เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับ มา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  เดี๋ยวเรา ลืม fast bridge ไปตรงกลางเลย โทษทีฮะ มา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  ตอนดับแรกนะฮะ คือซื้อทับช็อปมาแล้ว fast bridge ไปเลย let's go let's go let's go คือผมอยากให้ทุกคนฝึกนะ เพราะว่าเนี่ยผมไปแข่งไปรัว challenge ใช่ป่ะ ทุกคนทำเป็นหมดเลยเว้ย เออ อยากให้ทุกคนฝึกจริงๆ เพราะว่ามันดี เป็นผลดีกับทุกคนเลยนะ ไปไป ไป let's go โอเคฮะโอ้ถึง โอ้โห ถึงกลางคนแรกแล้วของโคตรเยอะ ทุกคน เอ้า อะไรจะให้ของเราเหรอ ขอบคุณมาก thank you ทำไมไม่ให้เราเก็บเองวะ ไม่ <laughs> เป็นไร ขอบคุณมาก กับของกับกับฐานกับของกับฐานนะฮะ กับกับฐานไปเอาของกับของไปเอาฐาน คล้ายๆกัน ไม่ใช่ไม่คล้ายคนละความหมายดิ นะ เราโอ้โห เราได้ ที เอ็น ที stick นะ สามารถโยนไปแล้วระเบิดได้นะ ดู <laughs> เพื่อนตาย เพื่อนตาย เพื่อน โอ้โหถ้าเพื่อนไม่ใส่ชุดเกราะเพชรนี่เพื่อนด่าแล้วนะครับผม <laughs> เอ้ย เล่นเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออ เราแลกอะไรดีวะ แลกอะไรแลกได้ทุกอย่างอะบนโลกใบนี้ โอเค ที่ธนูสุพีธนู legend ด้วย โอเค อ่า เฮ้ย โอ้โห เพื่อน เพื่อนแลกมาให้ ขอบคุณมาก เราบุกเลยไหมล่ะ ถ้าได้ขนาดเนี้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ผมขอหยิบอาหารอันนึงนะครับ บล็อกอยู่ไหนวะ สักครู่นะทุกคน โอ้โห อะไรเพื่อน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห สองอัน ขอบคุณมาก เพื่อนมีอีกแล้วนะ แสดงบุกพร้อมกันใช่ไหม ขอแลกอาหารกันนะเพื่อนๆ โอ้ย เพื่อน อย่าเพิ่งบอกรอก่อน รอก่อน รอก่อน ขออาหารก่อน สินไก่ เราไม่ไก่นะ เราไม่ไก่นะ เจอได้นะ เดี๋ยว เราบล็อกอยู่ไหนอะ ทำไมผมหาบล็อกไม่เจอวะ ข้างล่างนี่เหรอ อ๋อ เจอแล้ว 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 ค่อยขอบ้างดิ โอ้โห ด่านนี้ drop เร็วนะ โอ้ย ขอบคุณมาก โอ้โห เร็วมากอะ เดี๋ยวจะเพิ่งมีคนบุก ถ้ามีคนบุกผมตายนะเนี่ย หา หาที่ drop ของไม่เจอ ไป กินอาหารก่อนนะฮะ โอเค จัดของวางบล็อกให้เรียบร้อย ขอ ขอซื้อบล็อกอีกสัก stack หนึ่งนะ โอเค บุกกันแล้วกันนะครับ let's go โอ้โห เพื่อนนี่ฟัดบิดให้เรา โอ้โห เรียบร้อยล่วงไปแล้ว หน้าแนว ทาดาม <laughs> ทาดาม ไม่โดนเลยอะ เรียบร้อยครับ หูย เกือบเฉียวหูไป เฉียวหูไป เรียบร้อย ตายหมดนะฮะ อาฮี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 เลย ผมบอกเลย <laughs> ถ้าลูกแคนอยู่ต้องพูดแล้วล่ะ ทีหลังจะหามานะฮะ สีแดง สีแดงศัตรู โอ้โห ทุกคนมันแรงมาก ผมตายเพราะใส่รองเท้า รับ damage คูณสองนะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราฟาร์มใหม่ก็ได้นะครับ หืม เราเพื่อนโยนรองเท้ารับ damage คูณสองมาไง เราก็เลยต้องใส่ เฮ้ย ไม่น่าเลย เดี๋ยวรอ Ender Chest ก็ได้เผื่อมีคนเอาของมาให้นะ ตอนนี้เราฟาร์มเรื่อยๆก่อนนะฮะ เพราะรู้สึกบุกกลางน่าจะยากนะฮะตอนนี้ ปึ๊บ โห ได้ ที เอ็น ที ว่ะ เอาไงดี เอาไงดี เอา ยังนะยัง เราดูลาดราวก่อนนะ ขอของหน่อยเพื่อน ขอของหน่อย อะไรอะ โอ้ thank you มีคนโยนของให้ด้วยนะฮะ สุดยอด โอ้โห เพื่อนเพื่อนรักเรา แสดงว่ารู้จักเราใช่ไหม เอ๊ะ มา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  ขอได้ของหน่อยละ แล้วขอได้ของสักนิดหนึ่งก็ไปเลย ที่จริงเรามี Ender Ender Pearl นะเมื่อกี้ เออ เอาไงดีวะ อุ้ย เฮ้ย ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก โอ้โห เพื่อนโยน เพื่อน เพื่อนรวยมาก โยนอะไรมาให้ก็ไม่รู้ อุ้ย ขอบคุณมาก thank you โอ้โห เออ เออ เดี๋ยวผมบุก ลอง ลองบุกกับใช้ Ender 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 Pearl ดีปะ เพื่อนอุตส่าห์ส่งเคราะห์มาแล้ว โอ้โห ดาบ ดาบแรงมาก Holy shit ไป เตรียมบุกต่อเลยนะครับ เอ่อ ลอง Ender Pearl ดิ มันมีคนในนี่มาให้เราไง เราก็ซื้อบ้าง ไป เฮ้ย ต้องเกียนหน่อย เราต้องเกียนหน่อยแล้ว โอเคครับ ไป แต่เราโดนเราตกนะ แต่เราไม่เป็นไร เรามี Ender Pearl <laughs> เรามี Ender Pearl Ender Pearl ไม่ ไม่ ไอ้อะไรอะ อะไรหรือจะห้าวอะเพื่อน damage เราเยอะมากตอนนี้ ผมบอกเลย carry ผมนี่สาย carry อ้าว อ๋อ ไม่ตีแดง โอเค ฆ่าหมด ถ้าสดชื่น อ่า ทำไมมัน <laughs> สูงจังวะ เราไปทีมนี้ก็ได้นะ ทีมนี้มันต่อบล็อกต่ำๆไง ใครต่อบล็อกต่ำๆเราไปทีมนั้นละกัน เอาแบบบุกง่ายๆก่อนนะครับผม แล้วค่อยไปบุกทีมยากๆนะแต่แต่แต่อาดอดอด อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ตาย ไม่ตาย ทุกคนผมไม่ตาย ผมไม่ตาย ผมไม่ตายเว้ย ไหนไหนไหนใครเจ๋งใครเจ๋งที่สุดในฐานใครเจ๋งที่สุดในฐานอ้าวเตียงเตียงเตียงทีมนี้โดนทุบแล้วนี่เองโอเคเพื่อนเพื่อนบุกด้วยนะฮะสุดยอด thank you เพื่อนโอ้โหเอซเอซอะไรวะเอซนิวใช่ไหมขอบคุณมากบุกมาได้กันกับเรานะครับผม <coughs> โอ้ยฮัตชิวไอจาม ขอแลกหมวกก่อนขออภัยในความไม่สะดวก เออไป บุกต่อเลยนะ ว่าแล้วทำไมเตียงเขาแตกนะเพื่อนบุกด้วยนี่เองถ้าเราบุกเองไม่น่าไม่น่าไหวนะ อ่าโอ้ยเขาบุกทีมนู้นงั้นเราไปบุกทีมนี้แล้วกัน <laughs> เออเดี๋ยวเข้ากลางก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งพูดมากอุ้ยเกือบตกไอเหลืองนี่ทีมเราใช่ปะ โหของเยอะมากอะมี ender chest ปะ <laughs> มี ender chest ไปเพื่อนๆเออ เออโอ้โห เอาเอางี้จริงดิเฮ้ยเพื่อนตอบไปละสวยสวย นั่นแหละเพื่อน แทมถูกแล้ว แทมถูกแล้ว อ้าว ผมไม่มีบล็อกว่ะ ขออนุญาตนะฮะ มันต้องใช้ว่ะมันจำเป็น มันจำเป็นทุกเวลานั่นแหละสำหรับผมอะ โอเค เอาเอา โอ๊ย โอ๊ยไม่เป็นไร Ender Pearl ถึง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 ครับ Ender Pearl ถึงทุกคน Ender Pearl ถึงแล้ว ทุกสิ่งจบแล้วตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่งหมดตี้เลยไหมเล่าเรียบร้อย Ender Pearl ช่วยชีวิตคนสุดท้ายหมดตี้โอ้โหดาบแรงมากแต่นายก็ต้องรับ damage คูณสองเพราะว่านายกินเออไม่ใช่นายกินนายใส่รองเท้าเหล็กไงรองเท้าเหล็ก you know รองเท้าเหล็กเออ มันโอ้สีเหลืองสีเราเนาะโอเคสวยมากเพื่อน ที่จริงทีมนี้เขาไปบุกสีอื่นนะไอทีมเหลืองเหลืองไอไม่ใช่ทีมเหลืองดิทีมสีอะไรวะสีแดงใช่ไหมเออแล้วทีนี้ เขาไปกันทั้งทีมเลย <laughs> ไม่มีคนกันเตียงนะผมก็เลยไปสวมรอยนะฮะ เออสวมเขานะครับคล้ายๆกัน จริงต้องบอกว่าสวมรอยถูกแล้วไม่ใช่สวมเขานะครับ มา เรา แลกเข็มทิศหาดีกว่าเพราะว่า รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะจะซ่อนตัวนะครับมา เพราะเหลือคนสุดท้ายแล้วไงใช่ไหมล่ะ บุกเลยนะครับ บุกเลยนะครับไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะครับเหลือคนเดียวนะครับผม นั่นแน่นอนจริงๆเลยนะตานี้ ไปไปไป อ้าวเรียบร้อยชนะครับผมโอ้โห จี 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 ชนะแล้ว จี จี ชนะแล้ว <laughs> โอเคฮะเป็นไงบ้างคลิปนี้สนุกไหมฮะผมเล่นเออผมว่าคลิปนี้ผมผมเล่นเต็มที่สุดๆแล้วนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพยายามเล่นให้สนุกกว่านี้นะครับทุกคนถ้าเกิดผิดพลาดอะไรประการใดก็นี่ทางนี้ผมก็ขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะมีอะไรปรับให้ผมปรับปรุงคอมเมนต์บอกได้นะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม สวัสดีครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม